Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับจากค่าย Parfums de Marly ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แตกลายมาจาก Pegasus นะ นั่นก็คือ Pegasus Exclusif นั่นเองครับ Pegasus Exclusif นะครับออกมาสดๆ ใหม่ๆ เลยในปี 2020 นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum นะ มีทั้งหมดก็ 2 ขนาดนะครับ ตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Parfums de Marly นะครับก็จะมี 75 ml แล้วก็ 125 ml ครับ กลิ่นนี้เนี่ยยังหาซื้อได้ค่อนข้างยากในประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวทดลองที่ได้มาวันนี้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อมาลองได้นะครับ แต่ว่าตัวขวดเต็มอาจจะหายากหน่อยในตอนนี้นะครับ แต่ว่าลองแล้วผมว่าน่าจะชอบกันนะครับ ตัวนี้นะก็มีคอนเซปต์นะครับเป็น Oriental Woody for Men นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากParfums de Marly ตัว Pegasus ตัวที่เป็น Original นะตัวนี้ Top Note นะครับเป็น Cardamom นะครับ Heliotrope Pink Pepper นะครับแล้วก็ Bergamot ครับ Middle Note นะครับเป็น Bitter Almond นะครับ Lavender Jasmine Geranium ครับแล้วก็ Base Note เนี่ยเขาจะมีวานิลานะครับ Guaiac Wood หรือว่าอูดพันหนึ่งนะแล้วก็ Sandalwood นะครับ Agarwood ก็เป็นอูดอีกพันหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น Amber นะครับ กลิ่นนะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับกลิ่นนี้จะบอกว่าลองใช้มาแล้ว1วันนะก็ค่อนข้างประทับใจกับกลิ่นเหมือนกันนะครับกลิ่นเปิดของเขาเนี่ย มันจะออกมาแล้วมันจะเหมือน Layton Exclusif มากๆเลยอะคือจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้กลิ่น Exclusif นี่มันเป็นจักรวาลคู่ขนานของ Parfums de Marly หรือเปล่านะคือมันเหมือนกับกลิ่นอะไรที่เป็น Exclusif เนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยครับคือจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความเป็นอูดแล้วก็มันจะมีกลิ่นอัลมอนด์กรุบๆซึ่งชัดเจนมากๆเลยในตอนเปิดนะ กลิ่นนะครับจะมีความหวานอมเปรี้ยวจางๆซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Layton นะซึ่งมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันไปในทาง Layton Exclusif มากๆอะครับแต่ว่ามันจะมีโน้ตหนึ่งครับซึ่งแตกต่างจาก Layton Exclusif มากๆก็คือความเย็นครับคือ Layton Exclusif เนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวเป็นกลิ่นของไม้ที่ค่อนข้างจะหนักแล้วก็ความเย็นเนี่ยมันจะเบาๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนเปิดจะคล้ายๆกับ Layton Exclusif แล้วก็จะตามมาด้วยความเย็น แล้วก็ความสดชื่นแบบ Layton นะคือมีความมีเสน่ห์ลึกลับแบบ Layton แล้วก็มีความเซ็กซี่ animalic แบบ Layton Exclusif นะครับกลิ่นเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เป็น Pegasus เลยนะครับตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดเลยนะครับตามมาด้วยกลิ่นที่ดูจะสว่างนะ คือผ่านไปสักประมาณสักนาที2นาทีนะครับกลิ่นจะเริ่มมีความรู้สึกคล้ายกับ Pegasus อยู่อย่างนึงคือ มันจะมีไอเย็นๆซึ่งมีการกระจายตัวรอบตัวเลยนะครับของ Geranium Pink Pepper นะแล้วก็เบอร์กามอตซึ่งมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกเป็นความหวานอมเปรี้ยวแล้วก็เป็น citrus ที่ออกแนวโปร่งๆนะครับมีความเป็นกลิ่นเผ็ดๆและเย็นซ่านะครับออกมาตลอดเวลาเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ Pegasus นะครับเราจะได้กลิ่นแบบนี้เหมือนกันครับแต่ว่ากลิ่นที่มันเป็น base บนผิวของ Pegasus เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มันเป็นวานิลาที่ออกหวานแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ออกเหมือนกับกลิ่น base บนผิวเนี่ยเหมือนกับ Layton Exclusif แต่ว่ามีความเย็นวาบๆเหมือนกับPegasus นะครับ แล้วก็กลิ่นนะครับพอ stable แล้วนะครับต้องบอกว่ามัน stable อยู่ 2 ระดับอะคือระดับแรกเลยคือประมาณภายในชั่วโมงแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับกลิ่นของ Layton Exclusive ที่มีความเย็นสว่างกว่านะครับแล้วก็ความ Animalic ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับ Layton เลยแล้วก็จะมีความแบบหนักเนี่ยของไม้เนี่ยที่เบากว่า Layton Exclusive เล็กน้อยนะ นะครับผ่านไปสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเราจะได้กลิ่นวานิลาอ่อนๆซึ่งเป็นลักษณะของกลิ่นพิเศษของตัว Pegasus เหมือนกันแต่ว่ากลิ่นวานิลาตัวนี้มันจะไม่เป็นวานิลาที่หวานมากอะครับคือมันจะเป็นวานิลาที่ดูหวานน้อยๆแล้วก็ความเป็นดอกไม้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นหนักไปในทางลาเวนเดอร์แล้วก็กลิ่นที่มันเป็น jasmine ก็จะแทบจะรู้สึกว่า jasmine เนี่ยเหมือนกับผมไม่ค่อยได้กลิ่น jasmine เลยอะคือได้กลิ่นเป็นลาเวนเดอร์ซะมากกว่าแต่ว่าลาเวนเดอร์เนี้ยมันก็ไม่ได้ออกฟุ้งเป็นลาเวนเดอร์ที่เป็นแบบดอกไม้เลยทีเดียวอะครับมันจะหนักเป็นกลิ่นเผ็ดๆของเจอราเนียมซะมากกว่านะครับสำหรับกลิ่นดอกไม้ที่มันอยู่ใน Pegasus Exclusif ตัวนี้นะครับกลิ่นถึงแม้ว่าจะมีวานิลาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้กลิ่นวานิลาที่ชัดเจนมากขึ้นตัวนี้แนะนำให้ฉีดบนเสื้อผ้าครับเพราะว่าบนเสื้อผ้าเนี่ยกลิ่นวานิลาจะค่อนข้างมีความครีมๆออกหวานกว่ากลิ่นบนผิวมากๆคือบนผิวบางคนอาจจะไม่ได้กลิ่นวานิลาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าฉีดบนผ้าเนี่ยจะได้กลิ่นวานิลาซึ่งชัดกว่านะครับตัวนี้แต่กลิ่นเนี่ยเขาจะออกประมาณชั่วโมงที่2ที่3ไปแล้วนะครับตรงนี้วานิลาต้องรอนิดนึงนะมาช้านิดนึงครับความรู้สึกของกลิ่นโดยรวมผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความเซ็กซี่นะครับให้ความสะอาดแล้วก็ยังมี DNA ของความเป็นอิสระของตัว Pegasus อยู่คือมันให้ความรู้สึกบุคลิกที่เหมือนกับ Pegasus นะครับแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เป็นแนวของ Layton Exclusive ประมาณนั้นนะกลิ่นนะครับตัวนี้เนี่ยให้นิยามก็คือเหมือนกับการเอา Layton Exclusive ใส่ขวดลงไปแล้วก็ตามมาด้วย Layton เล็กน้อยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยไอเย็นๆซึ่งเป็นคุณสมบัติของตัว Pegasus Exclusif นะครับตามลงไปแล้วเขย่าเขย่าออกมาเป็นกลิ่นเนี้ยคือมันก็จะได้กลิ่นที่มี DNA ของ3น้ำหอมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็น Layton Layton Exclusif แล้วก็เป็น DNA ของ Pegasus อยู่ด้วยนะกลิ่นนี้นะครับถ้าไปอ่านรีวิวต่างประเทศเราจะรู้สึกว่ามันจะไปในทางเดียวกันเลยคือมีความผิดหวังกับกลิ่นเล็กน้อยอาจจะเป็นความคาดหวังที่ว่าอยากจะให้กลิ่นนี้มันออกเป็นแนวเดียวกับ Pegasus นะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่โด่งดังมากๆนะครับแล้วคนหลายคนที่รัก Pegasus พอมาเจอกลิ่นนี้ไปกลับรู้สึกว่าทำไมมันถึงเหมือน Layton นะอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าจากที่ลองมา2กลิ่นมีความรู้สึกว่า เขามีจักรวาลเป็นของตัวเองนะครับกับจักรวาล Exclusive คือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ดูจะเป็นอูด woody ซะมากกว่านะครับแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็น original ตามลงไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าทำ Kalan Exclusive มากลิ่นมันจะเป็นแบบ Layton Exclusive ผสม Kalan ไหมนะอันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับเผื่อเขาจะผลิตออกมาเนาะคะแนนของเซนนะครับตรงนี้ให้แบบว่าไม่ได้มีความจำเดิมเลยกับ Pegasus นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ที่ 4.75 คะแนนครับเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากกว่า Pegasus แล้วก็ ชอบมากกว่าตัว Layton Exclusif อะคือเป็นกลิ่นที่มีคุณสมบัติที่ดีของ Layton Exclusif นะครับคือเป็นความ Animalic แล้วก็อูดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะตามมาด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความเย็นมากกว่าคือผมเนี่ยรู้สึกว่าตอนดมLayton Exclusif เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากได้กลิ่นนี้นะแต่ว่าก็ลังเลมากว่าจะซื้อกับ Layton ดีไหมเพราะว่า กลิ่นที่เป็นลักษณะความสดชื่นเย็นๆของ Layton เนี่ยผมชอบมากกว่าแต่ผมชอบเนื้อที่เป็นอูดของ Layton Exclusif มากกว่านะครับก็ลังเลอยู่2ตัวนะคือแอบจินตนาการเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ามันมารวมๆกันแล้วก็แบบว่าทำให้ตัวเนื้อของอูดใน Layton Exclusif แบบเบาลงมาหน่อยนึงแล้วก็เป็นความสดชื่นของ Layton ขึ้นมาหน่อยจะดีไหมอะไรประมาณนี้นะสุดท้ายก็ได้มาเจอ Parfums de Marly Pegasus Exclusif แล้วก็อยู่ใน wishlist ด้วยนะครับคือเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะซื้อเป็นตัวแรกๆเลยถ้าเกิดว่าจะซื้อใน ลายของ Parfums de Marly ของผู้ชายเนี่ยนะ Versatility นะครับตัวนี้นี่จะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับคือกลิ่นมีความหรูหรานะครับพอที่จะแบบใช้ไปงานหรูๆแล้วก็มีความเซ็กซี่ที่ดีมากสำหรับการเดทนะครับตัวนี้นะแต่ว่ากลิ่นที่กระจายตัวออกมากลับเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่นนะครับแล้วก็ยังมีความสุภาพพอที่จะใช้งานในออฟฟิศได้ถ้าเกิดว่าคุณฉีดไม่แรงนักนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่คิดว่าใช้งานได้แบบหลากหลายมากๆครับตัวนี้กระจายตัวในแดดได้ดีมากๆคือเหมือนกับตัว Pegasus เลยนะครับคือกระจายตัวกลางแดดปุ๊บนี่คือแบบความเย็นนี่แบบว่าเหมือนมีไอเย็นๆรอบตัวเลยนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากๆครับให้คะแนนของ Versatility อยู่ที่ 4.5 ดาวครับคือหลากหลายในการใช้งานมากๆ Performance นะครับกลิ่นนี้ฟุ้งกระจายแบบสุดๆเลยครับก็ให้คะแนนอยู่ที่ 4.5 ดาวนะครับเป็นกลิ่นที่ฟุ้งกระจายแต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นที่บาดจมูกนักนะครับคือไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีความรุนแรงอะไรมากนักนะครับคือเขากระจายตัวได้ไกลนะครับต่อเนื่องตลอดเวลาเลยคือตลอดเวลาแบบกลิ่นชัดประมาณ3ชั่วโมงกลิ่นก็ยังชัดนะครับ3ชั่วโมงบวกๆเลยเนี่ยกลิ่นยังชัดอยู่เลยบนผิวผมนะและยิ่งแบบว่าออกแดดเนี่ยยิ่งแบบกลิ่นชัดมากๆนะครับในร่มก็ยังกระจายตัวได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยเนื้อกลิ่นของเขาจะไม่ได้แบบว่าหนาแน่นถึงขนาดว่าจะหวานจัดหรืออะไรจัดนะคือเนื้อกลิ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ไม้จัดหวานจัดอะไรมากมายครับคือจะเน้นไปในโทนเย็นนะครับดังนั้นเนี่ยตัว performance เนี่ยผมให้อยู่ที่ 4.5 ดาวครับเป็น performance ที่ดีมากๆเลยแล้วก็กระจายตัวได้อย่าง ต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ longevity นะครับตัวนี้ให้ 5 ดาวแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับกลิ่นเนี่ยติดผิวนานกว่า 8 ชั่วโมงเลยแล้วก็บนเสื้อผ้านี่คือข้ามวันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกลิ่นที่ติดผิวนานมากแล้วก็มีการกระจายตัวได้อย่างดีมากๆบนผิวด้วยนะครับคือติดผิวไม่ได้ติดอยู่เฉยๆคือติดแล้วยังได้กลิ่นตลอดเวลานะครับกลิ่นนี้มีเอฟเฟกต์ต่อการอาบน้ำด้วยนะครับเจอน้ำร้อนเจออะไรเข้าไปเนี่ยตอนที่แบบว่าอาบน้ำเนี่ยจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมลองประมาณ 8 โมงเช้านะครับแล้วก็ไปอาบน้ำเนี่ยกลับมาบ้านวันนั้นดึกมากเลย 5 ทุ่มมัวแต่เล่น Clubhouse อยู่นะครับไม่ได้อาบน้ำสักทีหนึ่งนะครับก็เลยแบบว่า ปาไป 5 ทุ่มก็เพิ่งจะไปอาบน้ำนะครับพบว่านะครับ พอน้ำโดนตัวปุ๊บเนี่ยเราจะได้กลิ่นวานิลาอ่อนๆและไอเย็นๆนะซึ่งเป็นกลิ่นของ Pegasus ที่เราคุ้นเคยเลยครับคือมันจะออกมาแบบว่าชัดเจนมากๆนะตรงนี้ก็เลยเป็นกลิ่นที่ประทับใจและดูคุ้มมากเลยครับคือเหมือนซื้อมาแบบกลิ่นเดียวแล้วแบบว่าได้มา3กลิ่นพร้อมกันเลยนะ ตรงนี้นะครับก็เลยให้คะแนนนะครับของความคงทนอยู่ที่5ดาวเลยครับทีนี้เรามาดูเรื่องราคากันบ้างครับราคาตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่ officially นะก็อาจจะแบบว่ามีคนนำเข้ามาบ้างแล้วนะแต่ก็น้อยมากๆนะครับตรงนี้เลยขอใช้เป็นราคายูโรแทนแล้วกันนะครับจากเว็บไซต์ของ Parfums de Marly นะครับคือ 75 ml เนี่ยเขาจะขายอยู่ที่200ยูโรนะครับแล้วก็125 ml นะครับเขาจะขายอยู่ที่255ยูโรครับ ก็ถือว่าเป็นราคาแบบมาตรฐานของ Parfums de Marly เลยนะคือประมาณ200กว่ายูโรประมาณนี้นะครับก็ ราคาจะสูงกว่าตัว Pegasus ปกตินิดนึงนะครับแล้วก็สูงกว่าตัวอื่นๆด้วยแต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมี Layton ไม่เคยมี Layton Exclusif เลยอยากให้ลองกลิ่นนี้ก่อนครับแล้วตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะเอาตัวนี้ดีไหมเพราะว่าคุณจะได้ Layton กับ Layton Exclusif ซึ่งมีความเหมาะกับประเทศไทยมากกว่านะคือมันมีความเย็นซึ่งสดชื่นมากกว่าแล้วก็กลิ่นไม่ได้ทึบขนาดที่จะเป็น Layton Exclusif และดูเหมือนกับว่าต้องใช้ในหน้าหนาว อะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า Layton Exclusif ใช้ในประเทศไทยไม่ดีนะแต่ว่าอากาศอาจจะต้องเย็นสักนิดหนึ่งนะครับกลิ่นนี้นะครับใช้เป็น unisex ได้หรือเปล่านะครับจะบอกว่าก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าความเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักถ้าให้คะแนนก็ประมาณ4ดาวเนาะแล้วก็ความเป็นผู้หญิงเนี่ยกลิ่นนี้จะอยู่เป็นอะไรที่เหมือนกับน่าจะประมาณ2ดาวนะครับความเป็น unisex ผมว่ามันอยู่ประมาณดาวหนึ่งอะคือมันเป็นลักษณะของกลิ่นที่ มันจะเหมาะไปในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับสำหรับตัวกลิ่นนะแต่ว่าผู้หญิงก็พอใช้ได้ครับคือกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เบากว่า Layton Exclusif แหละพูดถึงในเรื่องของความแบบหนักๆอะไรแบบนี้นะครับแต่คือมันก็จะออกแมนๆนิดนึงนะครับถ้าผู้หญิงใช้กลิ่นนี้นะและสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เคยลองกลิ่นนี้แล้วนะครับหรือว่ายังคิดอยากจะลองนะครับก็สามารถหามาลองได้แล้วก็ลองมาแชร์กันใต้คลิปก็ได้ครับว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้นะชอบหรือไม่ชอบนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Instagram และทุกช่องทางทางโซเชียลที่ผมมีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย